หนังเรื่องนี้เล่าเรื่องอะไรเอ่ยเล่าถึงเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องผีครับ
หนัง
ใช่เป็นนั่งพีครับ
ครับผม
ใช่
พูดไม่ทัน
เอาเอวาตัวแทนก่อน
ก็คือ
เอวาช่วยพูดเป็นเป็นเป็นประโยคเรื่องราวหน่อยเดี๋ยวมัน
อ่าเอวาเริ่ม
ได้
ไม่ได้ความนั่นนะ
ได้ค่ะ ก็คือหนังเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนนะคะ ที่ทำงานในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เตรียมตัวที่จะกลับบ้านที่ภาคใต้นะคะ แล้วก็เจอกับพูดได้ไหมว่าเจอกับคุณยายคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเป็นใครบางคนที่จะมาทำให้เกิดเรื่องราวทุกอย่างบนรถทัวร์ วี ไอ พี นี้ค่ะ
ดูจากหน้าหนังหลายคนจะลังเลว่าเอ๊ะมันจะเป็นหนังผีที่น่ากลัวหรือจะเป็นหนังผีที่ตลกอะไรอย่างเงี้ย น้ำหนักยังไง
จะบอกเลยว่ามันมีมุกตลกแบบนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าบอกเลยว่าอันนี้คือหนังผีจริงๆค่ะพี่ๆทุกคนไม่ได้เป็นหนังผีที่แบบไม่ได้ตลกเป็นหนังผีน่ากลัวเลยค่ะในความรู้สึกของหนู
อันนี้สะท้อนมาจากเรื่องจริงหรือว่ามีเรื่องจริงส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในหนังด้วยไหมครับ
เห็นเขาบอกว่าอันนี้ก็อาจจะมีเรื่องจริงหมายถึงเรื่องจริงของการที่คนเดินทางแล้วเจอสิ่งลี้ลับอะไรแบบนี้ระหว่างทางอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือมีเรื่องจริงด้วยแล้วก็มี fiction ก็คือเรื่องที่แต่งขึ้นมาเสริมด้วย
พูดถึงความรู้สึกหน่อยครับที่ได้เล่นภาพยนตร์ครั้งแรกมันแตกต่างจากการอย่างเน้นเองเป็น
โอ้โห
youtuber มาตั้งทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเรามาเล่นหนังเป็นยังไงกันบ้างครับระหว่างเอวา
โอ้โห โอเค
เอาเอวาก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะจะบอกว่ารู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะเพราะจริงๆแล้วห้าปีที่แล้ว วันวันนี้วันที่หนูทำละครเวทีตัวเองเรื่องแรกที่อากงลงทุนให้ห้าหมื่นบาทจำได้ตอนนั้นที่แบบทำละครเวทีเรื่องแรกแล้ววันนี้ก็เหมือนได้มามีหนังของตัวเองที่ทางค่ายอาริยาฟิล์มเห็นพวกเราแล้วก็เชิญพวกเรามานะคะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่เหมือนฝันเป็นจริงแล้วก็อยากที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยค่ะที่แบบมีความฝันว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถที่จะทำตามความฝันได้แล้วก็อย่าดูถูกตัวเองแล้วก็อย่าให้คำพูดของคนอื่นมามีค่ากับเราค่ะ
อันนี้เป็นหนังของเอวาเองใช่ไหม
อะไรนะคะ
เป็นหนังของเอวาร่วมทุนหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ใช่ค่ะคนเลยคนเข้าใจผิดเยอะมากว่าเป็นหนังของหนูร่วมทุนจะบอกเลยว่าครอบครัวหนูไม่ได้ร่วมแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะเป็นหนังที่ทางค่ายอาริยาฟิล์มทำเองทั้งหมดแล้วก็เชิญชวนพวกเรามาต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเขาเชิญชวนหนูกับพี่เนสก่อนค่ะแล้วหนูก็เลยได้ชวนพี่แจ๊คได้ชวนลุงโทนี่แล้วก็ชวนแบมฟี่แล้วก็เหมือนชวนคนอื่นๆเข้ามาด้วย
ผู้จัดหนังตัวจริงเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ผู้จัดหนังตัวจริงคือคนนี้เลยค่ะ
ทำไมถึงแบบเลือกตัว เลือกนักแสดงมาลงตัวกันที่แบบพวกน้องเอวาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าพี่หอย
ไม่ไม่บัง
มาข้างหน้า
ไม่มาก
ไม่ไม่ มันได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วครับ
ได้
อยู่ตรงนี้เอา
อ่า
นี่นี่นี่เจ้าของตัวจริงค่ะ
เราจะเห็นหน้าไหมอะ
อยู่แค่ตรงนี้ก็ได้ครับโอเค
ได้ได้ค่ะ
ทำไมถึงเลือกน้องๆมาแล้วทำไมถึงสร้างหนังเรื่องนี้ครับ
คืออ่าต้องบอกอย่างแรกคือค่ายอาริยาเราจะทำเราอยากทำสร้างตัวเองให้เป็นค่ายที่ผลิตหนังผีโดยเฉพาะก็คือถ้านึกถึงหนังผีต้องนึกถึงอาริยาฟิล์มแล้วก็เรื่องรถทัวร์ วี ไอ พี เนี่ยที่เราเลือกเรื่องนี้มาเพราะว่าเราตั้งใจอยากได้หนังผีที่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งคำว่ารถทัวร์หรือ การโดยสารรถทัวร์ตามช่วงเทศกาลเนี่ยคือทุกคนก็น่าจะเคยมีประสบการณ์หรือผ่านมาไม่ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาลงที่รถทัวร์ วี ไอ พี ซึ่งเราก็มองว่าเดี๋ยวนี้หนังเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้นักแสดง ที่ที่ที่มีเบอร์หรืออะไรอย่างนี้แล้วค่ะเพราะว่า youtuber หรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยความสามารถเขาก็ มีเท่ากับนักแสดงเลย ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจดู acting ของแต่ละคนก่อน เพราะว่าทุกคนเนี่ยเต็มที่มาก แล้วก็ฝีมือไม่แพ้นักแสดงด้วยค่ะ แล้วการโปรโมทหรือการโฆษณาเนี่ยน้องๆเขาเต็มที่ทุกทุกอย่างมากๆเลยค่ะ
คาดหวังกับรายได้หนังเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง
ขอสักสิบเปอร์เซ็นต์ของยอด subscribe ของแต่ละคนพอค่ะ
ขอถามความรู้สึกคุณเน็ตหน่อยครับ youtuber
ได้ครับ
แล้วมาพลิกเป็นนักแสดงมันแตกต่างยังไงบ้างครับ
ได้เลย ก็คือ ถ้าถ้าบอกว่าไม่ตื่นเต้น อันนั้นคือโกหกคือตื่นเต้นมากเลยครับ คือตั้งแต่เด็กมันเป็นความฝันที่อยากจะอยู่ในหนังสักเรื่องหนึ่งในชีวิต แล้ววันนี้มันเป็นจริงคือตื่นเต้นมาก แล้วมันมันต่างจาก YouTube มาก คือใน YouTube เราสามารถกำกับเอง เราเป็นตัวของตัวเราเอง เราก็เล่นอะไรที่เจอ มันก็เล่นสดเล่น real เลยครับ แต่ในหนังก็มีบท มันมีต้องตั้งไฟตั้งกล้องตั้งทุกอย่างให้มันเป๊ะเลย ถ้าเล่นไม่ดีก็ต้องเล่นใหม่ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมกังวลคือว่าแฟนคลับทุกคนรู้จักตัวเราเองเป็นเนท พอเห็นเราในจอใหญ่เขาอาจจะคิดว่าเอ้ยอันนั้นก็คือ My Man เนทมันไม่ใช่ตัวละครในหนัง เราก็เลยซ้อมเราก็มีครูการแสดงที่ช่วยฝึกที่ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราเล่นบทดีที่สุดที่เราทำได้เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมาก แล้วก็ภูมิใจมากเลยครับ ในทุกคนเลยครับ มันเป็นความสนุกเป็นสิ่งที่ไม่มีวันลืมครับ
อย่างนี้คาดหวังอะไรกับหนังเรื่องนี้บ้าง
รายได้หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือผมไม่ได้คาดหวังเรื่องรายได้ ผมไม่ได้คาดหวังเรื่องคือความคาดหวังมันผ่านไปแล้ว ความคาดหวังคือผมอยากเล่นเต็มที่ ผมอยากภูมิใจในตัวเองกับการแสดง แล้วภูมิใจในในทุกสิ่งทุกอย่าง ภูมิใจในเอวาลุงโทนี่แจ็คทุกคน นักแสดงแบงค์บีทุกคนเลยครับ ก็เลยต่อไปนี้ไม่มีความคาดหวังที่เหลือคือกำไรนะครับ ไม่ถึงความสนุกความภูมิใจในตัวเอง ก็คือความคาดหวังมันมันครบแล้วครับ ผม happy มากเลยครับ
แต่ในเรื่องมัน
ในเรื่องเรียกว่าเราเป็นพระเอกนางเอกคู่กับเอวาใช่ไหม
ใช่ว่ามีนักแสดงหลักมันมีหลายคนเลยครับ มีเนทเอวาแบงค์บีแจ็คแมโพทุกคนทุกคนเพราะเราอยู่ในรถทัวร์ด้วยกัน มันไม่ใช่แบบตามชีวิตใครคนหนึ่งแต่เราอยู่บนรถทัวร์ด้วยกันตลอดเลยครับ เพราะฉะนั้นทุกคนจะอยู่ตลอดเลยครับใช่
แต่มันต้องมาปะทะสี
แล้วความเป็นคู่รักเราในหนังจะได้เห็นอะไรไหม
แล้วอะไรครับ
ความเป็นคู่รักในชีวิตจริงในหนังจะได้เห็นไหม
ในหนังบอกเลยเราไม่ยุ่งกัน คือเราไม่ชอบกันด้วยซ้ำคือผมจะผมจะรำคาญกลุ่มของเอวา เป็นกลุ่มนักแสดงเลยไอเป็นกลุ่มนักศึกษา ใช่
แล้วมาปะทะกันเป็นยังไงบ้าง ในผลงานในในเรื่องนี้
ก็ ในบทก็ไม่มีการด่ากัน มีการมีการชี้หน้าเลยครับ มันก็มีมีหลายอย่างเลยครับ คือบนรถทัวร์ลองคิดดูถ้าก็ว่าคุณอยู่บนรถทัวร์กำลังกลับบ้านต่างจังหวัด ไม่ไม่รู้จักคนข้างๆ แล้วเขาก็พูดไม่ดี หรือเขามีตัวกินหรือเขาแบบตดเหม็น ต้องทน แล้วพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆมันยิ่งเครียดมันมันเริ่มด่ากันมากขึ้น มันมีปัญหากับรถมันมีอะไรหลายอย่างก็เลยเราเริ่มเกลียดกันมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆแต่มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้เราทุกคนต้อง
ร่วมมือกัน
ร่วมมือกันแล้วก็ไปด้วยกันใช่ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างครับต้องมาปะทะคารมกับพี่เนทในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ได้เจอนักแสดงหน้าใหม่แต่ละคนด้วยอย่างเงี้ยมันต้องทำการบ้านเยอะขนาดไหนครับ
ใช่
จะบอกว่าการบ้านถ้าพูดจริงไม่ค่อยได้ทำเลยเพราะรู้สึกว่าทุกคนเก่งคือจริงๆไม่คิดว่าแบบลุงคนนี้หรือพี่แจ๊คจะเล่นได้หรือแบงค์ปี้เล่นได้แต่ทุกคนกลับเล่นได้แล้วก็เล่นดีด้วยค่ะในทุกแบบซีนที่เล่นแล้วก็รู้สึกว่าเรารับส่งอารมณ์กันได้ค่อนข้างดีก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าจริงๆการทำ youtuber ก็เหมือนบางทีเราเหมือนได้ต้องใช้ energy เยอะอยู่แล้วการเล่นหนังก็เลยคิดว่าพอๆคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตอนที่รับบทกับพี่เนทก็รู้สึก เอ่มไม่ได้ยากมากแต่แค่ยากตรงที่เหมือนด้วยความที่เราแบบต้องทำงานด้วยกันก็จะมีแบบหลุดขำบ้างหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าบทที่เราเล่นมันมันไม่ค่อยได้ยุ่งกันเท่าไหร่ด้วยซ้ำคือเราไม่ค่อยชอบหน้ากันจริงๆ
คือ คือเรื่องหนังผีมันอาจจะไม่ได้มีบทเยอะแต่มันต้องเน้น acting กับหน้าเป็นซีหน้าเป็นหลักก็เลยถ้าพูดถึงการบ้านของบทพูดมันน้อยแต่การบ้านของการซ้อมการฝึกให้อารมณ์แบบซื้ออารมณ์ให้ให้ทุกคนเข้าใจอันนั้นแหละยากมากครับ
ใช่ค่ะที่ทำให้คนเชื่อในสถานการณ์ที่เราเจอจริงๆและให้คนดูรู้สึกว่าแบบเอ้ยเชื่อในสถานการณ์จริงๆอะไรแบบนี้ค่ะอันนั้นแหละที่ยากสำหรับเรา
นักแสดงคนอื่นนะครับทางวีนเองมาจากสายเคป๊อปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จริงๆก็อย่างที่เอวาบอกแล้วค่ะว่าคือของมิ้นเนี่ยปกติมิ้นก็แสดงบ้างอยู่แล้วนะคะพอมาเจอน้องๆตอนแรกบอกตรงว่าตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยจะเล่นได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือกลับกลายเป็นทุกคนนะคะตั้งใจแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากเลยค่ะ
ผู้จัดเขาฝากไว้สิบ สิบนะพวกเรายังไงครับแต่ละคน
อ่ะพวกเรายังไง
อะไรนะครับถ้าเป็นไงบ้างครับผู้จัดเขาหวังไว้สิบรายได้จากสิบเปอร์เซ็นต์จากของพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
จากยอด Spotify
ขอสักพันล้านก็พอครับพันล้านครับโอเค
ใช่ ผมว่าไม่น่าจะเกินฝีมือพวกเราเท่าไหร่ครับใช่แต่ก็รอดูผลงานเพราะว่าเอาจริงทุกคนเต็มที่ฮะงานหินเลยแต่ทุกคนตั้งใจมากๆก็อยากให้เข้าไปดูกันก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นฝากสักนิดหน่อยนะครับสำหรับเรื่องนี้
ฝาก
แล้วฝาก
ได้ ได้
ปิดจบ
ก็ฝากดูด้วยนะคะอยากให้ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะกับรถทัวร์ วี ไอ พี ที่นำแสดงโดย youtuber ที่ทุกคนหลงรักนะคะก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆเพราะว่าอยากให้ได้เห็นเราอีกมุมหนึ่งว่าเป็นนักแสดงไม่ได้เป็น character ตามนั้นเลยอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็อยากเป็นแรงบันดาลใจเหมือนเดิมให้ใครก็ตามที่มีความฝันนะคะไม่อยากให้คนอยากให้คำพูดของคนมาตัดสินว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้ไม่เป็น youtuber อยากเป็นนักแสดงสิเป็น TikToker คุณอย่ามาทำสิอยากให้แบบเชื่อว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรมีความฝันอะไรก็ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ขอให้ที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนทำตามความฝันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแล้วก็ขอให้ฝันของทุกคนเป็นจริงด้วยค่ะ
แจ็ค
ไม่ได้ค่ะด้วยอ่ะ
หนังเป็นไงบ้างแล้วเนี่ยคนเนี้ย
เออฝากหนังหน่อยพี่ชาย
หลับ
ก็หนังเรื่องแรกครับก็ถือว่าเป็นหนังที่ผมตั้งใจเล่นแล้วก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้อยากลองอะไรที่ยังไม่เคยทำครับก็ เต็มที่ครับกับหนังเรื่องนี้ ครั้งแรกจริงๆถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับแล้วก็สนุกมากครับกับการที่รับบทคน ขับรถทัวร์นะครับผมแล้วก็เจอลุงเจอผมค่อนข้างที่จะสนิทกันอยู่แล้วกับคนที่แสดง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ใหม่แล้วก็สนุกอ่ะโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับรถทัวร์ วี ไอ พี นะครับ ติดตามได้ในโรงภาพยนตร์ครับผมขอบคุณครับ ลุงอ่ะ
ฮะฮะ
น้องเล็กน้องเล็ก
ฮะอ๋อเออครับ
น้องเล็กเล็กสุดแต่ตัวใหญ่สุด
เอาเลยครับน้อง
ครับก็ ก็ฝากด้วยนะครับภาพยนตร์รถทัวร์ วี ไอ พี สามสามที่ตายตอนนี้เป็นรถทัวร์ วี ไอ พี เฉยๆเนาะ ก็ฝากด้วยครับคือเรื่องนี้คือพี่ๆทุกคนเต็มที่มากๆแล้วก็ผมก็ตื่นเต้นมากๆเราก็เป็นนักแสดงน้องใหม่แล้วก็ เรื่องนี้ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องที่สองแต่เรื่องนี้เป็นงานหินจริงๆ ได้เล่นกับพี่ๆที่มีชื่อเสียงหลายคน ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับฝากด้วยนะครับทุกคนเต็มที่มากครับขอบคุณครับ
อ่าก็เป็นเรื่องแรกเหมือนกันครับทำอาหารอย่างเดียวเป็นแล้วก็ไลฟ์สดเป็นเขาชวนมาเล่นหนังนะฮะก็เลยมานะฮะแล้วก็ถือว่าทุกคนเต็มที่หมดนะฮะ ทุกคนเลยครับอันนี้ก็แบบโอ้โห เต็มที่กันทุกคนเช้าเช้าทุกวันนะฮะทุ่มเทกับหนังมากก็ฝากด้วยแล้วกันครับรถทัวร์ วี ไอ พี นะครับห้ากันยานะครับไปชมกันครับอย่าเพิ่งวิจารณ์นะไปดูกันก่อนบางคนตัดสินหนังไปก่อนละ นะฮะอย่าเพิ่งตัดสินไปดูก่อนลองเปิดใจให้โอกาสหนังไทยบ้างและหนังผีเรื่องนี้ผมบอกเลยครับว่า ไม่ผิดหวัง youtuber ทุกคนตั้งใจทำงานมากครับ
ใจเย็นลุงใจเย็น
น้องมิ้นน้องมิ้นน้องมิ้นกับน้องแฟรงค์ฝากคู่กันหน่อยค่ะ
ครับผม
เห็นว่าเรื่องหน้าจะได้เล่นคู่กันใช่ไหมคะ
ฮะ
วางไว้แล้วหรือเปล่าได้ข่าวมา
เป็นเราเป็นกลุ่มนักศึกษาอยู่แล้ว
ครับผม ครับผมก็สำหรับหนังเรื่องนี้ก่อนเอาหนังเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทุกคนก็อย่างที่พวกพี่บอกเลยว่าพวกเราตั้งใจมากทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมมาดูนะวันที่ห้ากันยายนกับการแสดงหนังครั้งแรกของพวกเราผมบอกเลยว่าน่าจะเกินคาดสำหรับทุกคนที่แบบประเมินเราไว้เพราะว่าทุกคนเต็มที่มากครับแล้วผลงานออกมาผมคิดว่าดีแน่นอนครับผม
ค่ะก็อย่างที่ทุกคนได้ฝากไปแล้วนะคะก็คือความตั้งใจของพวกเราเนี่ยมันมีมากจริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจแล้วก็ลองไปดูก่อนนะคะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวค่อยมาคอมเมนต์บอกพวกเรานะว่าเป็นยังไง
ครับ
ฝากด้วยค่ะห้าธันวาเอ้ยห้าธันวากันยา
โอเค ห้ากันยาห้ากันยาครับผมก็
ห้ากันยาค่ะ
ห้ากันยาครับทุกโรงภาพยนตร์ขอบคุณครับ
เลยไปไกล
ไหนเอาพี่เบลล่ามา
ปิดท้ายปิดจบให้เลย
ก็ได้
ก็ กับพี่มาริโอนะคะ ก็คืออันนี้มูเฮากลับมาจากทางภาคอีสานเนาะก็คือ
เป็นตัวแทนนักแสดงภาคอีสานครับ
แม่ทางภาคอีสานจังไหนค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอีสานในเด้อจ้าทางภาคอีสานพุ่นละเนาะไอ้เนาะ
ครับ
แล้วว่ากลับมาสนับสนุนมาเบิ่งหนังพวกเฮาแน่วันที่ห้ากันยายนนี่เด้อจ้าก็คือ
แล้วก็อย่าบอกว่ารถทัวร์อย่าเพิ่งลงนะครับอย่าเพิ่งมาด่าเราว่าจะเล่นได้เหรอจะสนุกเหรอโอ้ยพวก youtuber ทั้งหลาย นั่นน่ะสิ <laughs> ต้องไปดูครับห้ากันยายนรับรองว่า
แมนจ้า
ม่วนม่วนแล้วก็ร้อนแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ